กระทู้ถามสดของท่านพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์นะครับ เรื่องความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานชันสูตรสาธารณสุข และศูนย์บริการสาธารณสุข เจ็ด บุญมีปุรุราชรังสรรค์นะครับ เชิญท่านพุทธิพัชร์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวาครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตตั้งกระทู้ถามสดนะครับที่เมื่อกี้ท่านประธานแจ้งจริงๆผมเดินลงพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็เห็นว่าโครงการการก่อสร้างสาธารณสุขเจ็ดเนี่ย ไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับแล้วก็ล่าช้ามากๆผมก็เลยได้โอกาสเข้าไปถามพี่น้องประชาชนนะครับประชาชนในแถวนั้นก็บอกว่า วันแรกที่เริ่มก่อสร้างเนี่ยมีความยินดีอย่างยิ่งมีการความคืบหน้าอย่างยิ่งนะครับแต่หลังๆเนี่ย ผมจำได้ว่างบประมาณก็ได้ผลักดันผ่านสภาไปหมดแล้วนะครับแต่ทำไมถึงยังล่าช้าอยู่ก็เลยได้ส่งทีมงานเข้าไป ในพื้นที่นะครับก็พบ ช่างพบเจ้าหน้าที่ก็มีการทำทำงานอยู่แต่ก็ช้ามากๆเพราะยานนาวาเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลนะครับไม่มีโรงพยาบาลเอกชนไม่มีโรงพยาบาลรัฐไม่มีโรงพยาบาลกทมไม่มีสักที่เลยนะครับทุกวันนี้พอมีสาธารณสุขใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ดีใจที่เขาจะได้มีสาธารณสุขที่อุดมสมบูรณ์พร้อมทุกหน่วยงานเข้ามานะฮะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยอยากจะขอท่านประธานตั้งกระทู้ถามสดสามคำถามสั้นๆ เพื่อไม่ให้กินเวลาทุกท่านมากนะครับว่าสาธารณสุขเจ็ดตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์นะครับ
เชิญครับท่านพุทธิพัชร์
สำนักอนามัยได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดำเนินการรายการผูกพันก่อสร้างอาคารสำนักงานชันสูตรสาธารณสุข และศูนย์บริการสาธารณสุขเจ็ดบุญมีบุรุราชรังสรรค์ระยะเวลาก่อสร้างเจ็ดร้อยยี่สิบวันนะครับถ้าหารด้วยปีแล้วเนี่ยมันสั้นกว่าเพราะมีการขยายออกไปตัวนี้เป็นของอาคารชันสูตรบางท่านคิดว่าเป็นการชันสูตรศพไม่ใช่นะครับเป็นการชันสูตรโรคด้วยนะครับ สไลด์ต่อไปครับ นี่คือภาพหน้างานปัจจุบันนะครับที่เพิ่งเข้าไปถ่ายมาไม่นานนี้นะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้มันควรจะเสร็จ ได้แล้วนะครับแต่ก็มีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือภาพภายนอกนะครับก็ยังเป็นโครงการยัง โครงสร้างเนี่ยภายนอกเนี่ยงานโครงสร้างเนี่ยเสร็จแล้วแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าด้านปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านชั้นใต้ดินด้านภายในเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปดูสไลด์ต่อไปครับ นี่คือด้านภายในนะครับ ท่านสังเกตว่างานระบบฝ้ายังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่งานพื้นทำไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้รับเหมาแบบไหนนะครับปกติเขาต้องทำงาน งานฝ้างานอะไรให้เสร็จก่อนนะครับค่อยมาทำงานกระเบื้องงานพื้นไม่อย่างนั้นพื้นกระเบื้องก็พัง นะครับการเคลื่อนย้ายนั่งร้านการเคลื่อนย้ายบันไดเข้าไปก่อสร้างข้างบนกระเบื้องที่พื้นก็จะพังนะฮะ พอหันไปถาม วิศวะคุมงานเขาก็บอกว่าโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องไปถามผู้รับเหมาผมไม่แน่ใจว่าเขามีการเอาไป รับเหมาช่วงแบ่งไปเป็นหลายๆซับมาช่วยกันทำซับไหนเสร็จก่อนก็ทำก่อนที่สำคัญคือผมทราบว่าการเบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงานสำนักอนามัยเนี่ย ไม่ได้จ่ายให้กับผู้รับเหมามาหนึ่งปีเต็มๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะไม่จ่ายเงินหรือผู้รับเหมาทำช้าเลยไม่จ่าย ทำไมงานถึงไม่เดิน ยังไม่แล้วเสร็จซึ่งเมื่อตอนต้นปีเนี่ยผมก็จำได้ว่า ถามไปก็เท่านี้ นะครับ หลังจากนั้นพอล่าสุดที่ขึ้นเข้าไปเมื่อสัปดาห์นี้สัปดาห์ต้นสัปดาห์เนี่ยก็ยังเท่าเดิมเปอร์เซ็นต์ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ไปสไลด์ต่อไปครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยพ้นระยะเวลาที่กำหนดแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จคำถามแรกครับขอถามผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและฝ่ายบริหารครับ ถึงความคืบหน้าโครงการดังกล่าวตอนนี้ไปถึงไหนครับท่านประธานคำถามแรกครับ
เชิญฝ่ายบริหารครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะขออนุญาตใช้สไลด์ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะคราวนี้จะตอบไม่ยาวค่ะ คือจริงๆโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างที่ท่านสมาชิกกล่าวถึงนะคะ ก็เลยขออนุญาตแตะแตะเรื่องเดิมนิดเดียวนะคะ ผ่านไวๆ ก็คือว่าอันนี้เป็นเส้นไทม์ไลน์อันนี้ก็ก่อนที่ผู้บริหารชุดนี้เข้ามานะ แต่ก็ตามนะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ตาม ก็จะเห็นว่าในการดำเนินการทั้งหมดนะมีการช่วงหนึ่งมีการยื้อระยะไปด้วยการที่มีการแก้ไขแบบแล้วก็มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ทำสัญญาเนี่ยลงนามสัญญาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนิ่นนานเนิ่นนานตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งตั้งก็คือแทบจะเรียกได้ว่าหมด หมดปีระยะเวลา เจ็ดร้อยยี่สิบ วันที่ควรจะทำก็คือเพิ่งได้เริ่มนะคะ เพิ่งได้สัญญาจ้าง สไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้จะเป็นพัฒนาการในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราก็พยายามแก้ไขนะคะ ก็จะมีการแก้ไขสัญญาเพิ่มเติมเนื่องจากว่าอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งค่ะคือพอศูนย์บริการสาธารณสุขพอเริ่มรื้อแล้วเริ่มเริ่มเริ่มรื้อถอนแล้วเริ่มทำลงไปก็พบว่ามีรากฐานที่ไม่เป็นไปตามที่แบบสามารถทำได้ในเรื่องสุขาภิบาลเนื่องจากศูนย์บริการสาธารณสุขมีเงื่อนไขทางอนามัยที่ค่อนข้างสตริกว่าจำเป็นที่ต้องทำตามเงื่อนไขไม่งั้นไม่สามารถที่จะเปิดทำการรักษาพยาบาลได้ก็ล่าช้าไปอีกนะคะและก็มีการเบิกจ่ายเงินในครั้งที่หนึ่งนะคะในการที่เข้าไปผลงานในที่สะสมได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจึงได้แค่เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าล่าช้ากว่าแผนนะคะก็ไม่มากแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็มีการแก้ไขสัญญาเพิ่มเติมอีกเนื่องจากทางฝั่งเราเนี่ยแก้ไขสัญญาในเรื่องของสถานการณ์โควิดเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยผู้รับเหมาได้รับยกเว้นหมดในการที่จะสามคือผู้รับเหมาเองก็เข้าเข้าพื้นที่ไม่ได้ด้วยแล้วก็มีการห้ามไม่ให้ที่จะทำการก่อสร้างหรืออยู่รวมกันก็จะมีระยะเวลาในการที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องต่อเวลาให้เขานะคะถ้าใช้คำพูดแบบบ้านๆหน่อยก็คือต่อเวลาให้เขานะคะโดยที่ไม่มีค่าปรับอันนี้เป็นไปตามระเบียบในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า ผลงานเนี่ยขยับได้ช้ามากต่อเนื่องมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะก็มีการแก้ไขสัญญาเพราะว่ามีการขอต่อเวลาแล้วก็มีการเทียบราคาครุภัณฑ์อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานมากในการเทียบราคาเรื่องของครุภัณฑ์เข้ามานะคะแล้วก็เราก็ทำหนังสือเร่งรัดตอนแรกเนี่ยพอเขาทำการขอต่อเวลามาเนี่ยนะคะเราเนี่ยยอมให้ต่อเวลาหลังจากที่เขาได้เงื่อนไขฟรีของโควิดไปเนี่ยอีกแค่ครั้งเดียวดังนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ในระยะเวลาที่เราเนี่ยส่งหนังสือออกไปเพื่อที่จะขอปรับ จะขอปรับปรับแล้วนะคะที่ล่าช้ามาโดยที่ทางผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ยืนยันว่าจะสามารถส่งงานได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวนงานเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นงานในเรื่องของงานฝ้าเป็นเรื่องของงานตกแต่งและนำเข้าครุภัณฑ์เฉพาะครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ต้องนำเข้าเนี่ยเป็นเนื้องานประมาณ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสไลด์ถัดไปค่ะ การดำเนินการทั้งหมดอันนี้ก็เป็นสรุปนะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตส่งข้อมูลนี้ให้กับทางท่านสมาชิกด้วยว่าในแต่ละระยะเวลาเนี่ย ทำตามแผนล่าช้ากว่าแผนเท่าไหร่เงินงวดเบิกไปเท่าไหร่มีการส่งหนังสือติดตามเพื่อที่จะเร่งรัดต่อหนึ่งปีงบประมาณจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ครั้งนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งตัวข้อมูลอันนี้ให้ให้ทางท่านสมาชิกเพิ่มเติม สไลด์สุดท้ายแล้วค่ะ การดำเนินการต่อจากนี้ไปนะคะในระหว่างนี้เนี่ยมีงานอยู่สามลักษณะที่คู่ขนานกันอยู่นะคะอันแรกก็คือว่าเนื่องจากพอเราปรับเนื่องจากมันล่าช้านะคะก็จะเป็นจำนวนห้าร้อยเก้าสิบวันขณะนี้ผู้รับจ้างเนี่ยก็เลยร้องขอให้มีการปรับลดเราก็รอคำวินิจฉัยจากกรมบัญชีกลางกันอยู่นะคะในแง่ของการคู่ขนานเราก็เร่งรัดตลอดเวลานะคะแล้วก็ให้ตรวจงานอยู่ทุกๆสองสัปดาห์เลยว่างานไปถึงไหนในกรณีที่ worst scenario นะคะถ้าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ ไม่เสร็จ นะคะถ้าไม่เสร็จเราจะยกเลิกสัญญาแต่ในขณะเดียวกันการให้บริการของศูนย์เนี่ยตอนนี้เราใช้สำนักงานเขตบางนาอยู่ส่วนหนึ่งก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ต่อจริงๆเราก็ติดต่อทางศูนย์ราชการของบางนาไว้แล้วว่าจะมีพื้นที่ชั่วคราวให้กับทางศูนย์บริการเพราะฉะนั้นจะไม่กระทบในเรื่องของการให้บริการประชาชนบางส่วนแต่ว่าจะอย่างไรเสียณวันนี้เนี่ย ผู้รับเหมายังยืนยันว่าในวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ยจะสามารถทำงานให้เสร็จแล้วส่งได้ตามระยะเวลาครั้งสุดท้ายที่เรายืดไปให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรองนะครับเชิญท่านพุทธิพัชร์คำถามถัดไปครับ
ครับท่านประธานสรุปว่าไม่เกินมกรานี้ต้องแล้วเสร็จแต่ถ้าไม่เสร็จก็จะยกเลิกสัญญา แสดงว่าตั้งแต่มกราผมรับรับทราบว่าประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เข้าไปตรวจสอบผู้รับเหมาแจ้งว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตลอดเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา ทำได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีการเบิกจ่ายนะครับตรงไม่ตรงอันนี้ไม่รู้ยังไงฝากท่านทวิดาตามเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผู้รับเหมาเขาก็อ้างว่ากทมไม่จ่ายตังค์ทำให้ทำงานไม่ได้ นะครับ ก็ฝากเข้าไป เรื่องนี้ด้วยประเด็นต่อมาครับก็คือ หลังจากที่ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยได้ทำซึ่งถ้าไม่แล้วเสร็จก็เปลี่ยนผู้รับเหมาก็ไม่รู้จะเสร็จไปอีกทีเมื่อไหร่ นะครับพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนเรามาดูเรื่องดีๆบ้างขึ้นสไลด์นะครับ อยากรู้ว่าศูนย์สาธารณสุขเนี่ยกรอบกำลังพล บุคลากรแผนกต่างๆที่จะสร้างเพิ่มเติมในศูนย์เจ็ดเนี่ย พี่น้องประชาชนจะได้อะไรกับการรอคอยครั้งนี้เกือบ ห้าหก ปีแล้ว นะครับเขาจะได้อะไรถ้าเขาอดทนอีกหน่อยเพื่อคน เพื่อฝ่ายบริหารเข้าไปผลักดันเรื่องนี้นะครับขอคำถามที่สองครับ
เชิญฝ่ายบริหารครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกค่ะก็ พอเราเปิดศูนย์กลับมาอีกครั้งเนี่ยอัตรากำลังเนี่ยยังเป็นอัตรากำลังเดิมนะคะแต่ที่จะเพิ่มมีสองเรื่องหลักใหญ่ๆเลยก็คือว่าเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของตัวคลินิกยาเสพติดก็จะเป็นคลินิกยาเสพติดใหม่ที่ มีขนาดใหญ่ขึ้นรองรับได้มากขึ้นและรวมทั้งก็จะมีความเฉพาะทางมากขึ้นเพราะว่าปกติแล้วคลินิกยาเสพติดของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีคลินิกที่เฉพาะที่สามารถ ตอบสนองต่อเรื่องของเฮโรอีนเนี่ยบางคลินิกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนกของการเป็นคลินิกก็จะสามารถทำงานในเชิงลึกได้มากขึ้นอีกอันหนึ่งที่ตอนแรกนะคะทางศูนย์เดิมเนี่ยมีศูนย์เด็กเล็กอยู่ซึ่งตามนโยบายของเราตอนนี้เนี่ยมีการ integrate ระหว่างศูนย์เด็กเล็กของสำนักอนามัยกับศูนย์เด็กเล็กของสำนักพัฒนาสังคมของทางรองสานนท์ดังนั้นตอนนี้เรานำร่องไปแล้วก็คือเป็นศูนย์เด็กอ่อน สามเดือนถึงสองขวบครึ่งนะคะอยู่สามศูนย์แล้วเพราะฉะนั้นศูนย์นี้พอเปิดมาก็จะเป็นศูนย์ที่สี่ที่เราจะให้มีการรับเด็กอ่อนเพื่อเนื่องจากว่าก็อย่างอย่างที่ทราบกันคุณแม่ก็ลาคลอดได้ระยะหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่รัฐมีศูนย์เด็กอ่อนขึ้นมาก็จะทำให้สามารถที่จะช่วยดูแลเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่หมดห่วงในช่วงที่กลับไปทำงานได้ก็เดี๋ยวจะมีสองอันนี้ค่ะที่เพิ่มเติมจากตัวแผนกเดิมและการให้บริการเดิมที่เคยมีอยู่เดิมของศูนย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านพุทธิพัชร์ครับ
ท่านประธานครับ ศูนย์สาธารณสุขเจ็ดเนี่ยถือเป็นศูนย์สาธารณสุขที่ใหญ่ศูนย์หนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ จริงๆทางพี่น้องชาวยานนาวาเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์สาธารณสุขนี้จะกลายเป็นศูนย์สาธารณสุขพัฒน์หรือเป็นน้องๆของทุติยภูมิได้เลย ที่จะสามารถอัปเกรดเป็นโรงพยาบาลได้ไหมในอนาคตหรือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเพื่อรองรับเหตุฉุกเฉินรองรับเรื่องใหญ่ๆโตๆเพราะว่าจากอย่างที่ผมบอกมาเสมอนะครับโรงพยาบาลในเขตยานนาวาเนี่ยถ้าไม่เช่าที่การรถไฟก็ต้องไปเช่าที่ทรัพย์ทรัพย์สินนะครับกรมพระคลังข้างที่ แล้วก็มีที่เอกชนเป็นหลักซึ่งที่วัดเนี่ยตอนนี้ปล่อยเช่าหมดแล้วทำให้เขตยานนาวาเนี่ยไม่สามารถรับบริจาคจากที่วัดมาสร้างโรงพยาบาลเหมือนเขตอื่นได้ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ายกระดับศูนย์สาธารณสุขแห่งนี้เป็นต้นแบบแห่งแรกที่จะเป็นโรงพยาบาลเหมือนในต่างจังหวัดที่เขาเริ่มทำนะฮะโรงพยาบาลอะไรนะท้องถิ่นท้องถิ่นนะนะเหมือนเหมือนต่างจังหวัดนะครับถ้ากทมทำได้และยกระดับสาธารณสุขได้ก็สามารถเพิ่มโรงพยาบาลในพื้นที่ในจุดที่บอร์ดของกรุงเทพมหานครได้ซึ่งการไปเจริญกรุงประชารักษ์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันแออัด นะครับ ก็อยากจะให้อัปเดตด้านนี้คำถามต่อไปครับสไลด์ครับ มันมีที่อยู่ที่หนึ่งครับที่ได้รับมอบมา อยู่หน้าปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบสองครับตอนนี้กลายเป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่และคณะงานแพทย์ไปแล้วนะครับวัตถุประสงค์เขาบอกว่าให้ทำเพื่อ สาธารณสุขหรือพี่น้องประชาชนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมจำได้ว่าเมื่อปีก่อนหรือสองปีที่แล้วนะฮะได้ไปคุยกับทางสำนักอนามัยรวมถึงท่านรองสำนักในสมัยนั้นนะครับ ว่าจะมีการก่อสร้าง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์บำบัดผู้สูงอายุการออกกำลังกายการอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ยังโล่งแบบนี้แล้วก็เอาเหล็กมากั้นเป็นที่จอดรถอยู่เสมอนะครับเพราะว่าทางหมอเนี่ยเขาไม่กล้าลงไปจอดใต้ศูนย์เจ็ดนะครับเพราะมีเหตุอุบัติเหตุนะครับ นะครับก็เลยมาจอดกันตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามผมคือว่าที่ที่ได้รับมอบมาเนี่ยมีแผนดำเนินการอย่างไรอยู่ขั้นตอนใดเพราะผ่านมาสองปีแล้วก็ยังเห็นเป็นลานจอดรถอยู่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
เชิญฝ่ายบริหารครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะขออภัยจริงๆค่ะไม่มีข้อมูลอันนี้ในมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรอสักครู่ขอตรวจสอบก่อนได้ไหมคะผู้อำนวยการศูนย์อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่ได้ไหมคะพอดีพอดีไม่ไม่ได้ทราบว่าจะถามเรื่องนี้เลยไม่มีข้อมูลติดมือมาขอขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวตอบอีกครั้งหนึ่งหรือส่งข้อมูลได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับท่านพุทธิพัชร์ โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้ทางท่านรองผู้ว่าส่งข้อมูลให้ท่านโดยตรงนะครับเรื่องนี้นะครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับ อยากให้ทางฝ่ายบริหารหรือว่าทางสำนักอนามัยนะครับ ประกาศให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่าแผนการดำเนินงานของสาธารณสุขห้าสิบไอ้ตรงสาธุประดิษฐ์ห้าสิบสองเนี่ยจะทำอะไรอย่างไรนะครับเพราะว่าพี่น้องเขาก็ตั้งตารอหวังว่าจะมีอื่นๆเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ได้ศูนย์พัฒนาการวัดดอกไม้มาแล้วเขาก็ happy มากศูนย์สาธารณสุขได้การปรับปรุงก็ happy มากนะครับตอนนี้เหลือแค่ ที่ตรงนั้นครับขอให้เป็นแผนที่ดีแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนรับทราบและประกาศให้รู้โดยทั่วกันครับขอบคุณครับ